สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามเย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตรายการนะครับนะมาอัปเดตรายการกันนะครับว่าเหลืออะไรกันบ้างนะครับนะ นะ พิธีใหญ่ของเรานะครับนะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนะครับ ผมจะให้ดูนะพิธีพุทธาภิเษกก่อนนะครับ รุ่นที่ผมเอามานะครับ มีทั้งรุ่นพิมพ์เจ้าสัวครับรวยทรัพย์นะครับ แล้วก็พิมพ์นาคปกนะครับนาคปกมหารวยนะครับ แล้วก็พระสมเด็จทรงไก่ครับนะรุ่นเศรษฐีพันล้านนะครับ แล้วก็เศรษฐีโชคพันล้านครับ เป็นเหรียญสาริกานั้นได้มาแค่สององค์เองพี่นะฮะ นี่ฮะ นี่คือนะครับพิธีพุทธาภิเษกของรุ่นที่ผมเอามาเอามานะพี่นะมาแบ่งพี่น้องกันนะครับ นะดูครับ นี่ฮะ มีทั้งเกจิคณาจารย์มากมายพี่นะชื่อชื่อดังมากมายพี่นะแล้วปู่ศิลาของเรานะครับนะ เป็นปู่ของปู่ศิลานะครับนะพระพระครูสุริยันครับ พระอาจารย์ต้อมนะครับ ปู่แก้วนะครับ แล้วก็ปู่อุดมทรัพย์นะครับนะแล้วก็พระอาจารย์เด่นดวงครับนะหลายเกจิคณาจารย์ชื่อดังครับนะมาร่วมพุทธาภิเษกนะครับ ของปู่ศิลาของเรานะครับ นะเดี๋ยวอัปเดตรายการกันต่อเนื่องนะพี่นะลงไปอย่างละ อี พี นะครับ ตอนนี้ก็แทบจะหมดแล้วนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะดูนะอัปเดตรายการให้ฟังครับเดี๋ยวมารายการแรกกันเลยพี่ รายการแรกครับขอเป็นเหรียญรุ่นนี้นะพี่นะรายการแรกขอเป็นรุ่นเหรียญเศรษฐีพันล้านครับนะเศรษฐีพันล้านครับตอนนี้เหลือที่แกะแล้วนะฮะ องค์เดียวนะฮะเหลือสองกษัตริย์อยู่องค์เดียวนะพี่นะสองกษัตริย์อยู่องค์เดียวนะครับนะสองกษัตริย์นี่ครับอยู่ที่นี่ฮะ สองกษัตริย์อยู่ที่รายการที่แปดนะครับเนื้อชุบสองกษัตริย์นะครับนะสร้างเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับนะราคาจองอยู่ที่สามร้อยนะครับ นะครับราคาจองที่สามร้อยนะครับแต่ผมแจ้งพี่น้องแล้วว่าผมขอบวกร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนี่คือผมอาจจะได้กำไรแค่ห้าสิบหกสิบบาทแล้วมีค่าจะส่งรวมอยู่แล้วในในนั้นอยู่แล้วนะพี่นะนะเออค่าเดินทางค่าจองมาให้พี่น้องได้ได้รับพระแท้นะครับนะพระแท้ๆเลยครับของปู่เรานะ นะพี่ได้เอาไปบูชากันอย่างสบายใจนะครับองค์นี้นะพี่นะองค์นี้นะครับนะราคาจองที่สามร้อยผมขอเปิดแค่สี่ร้อยบาทรวมส่งให้นะครับ นี่ครับเหลือองค์เดียวนะพี่นะเหลือรายการนี้องค์เดียวนะครับรุ่นอ่าเศรษฐีพันล้านนะพี่นะถ้าโทรมาก็บอกว่าเศรษฐีพันล้านนะครับต่อมานะครับเป็นรุ่นนี้นะพี่นะ เป็นอีกหนึ่งรายการพี่รายการที่แปดนะครับ อ่าไม่ใช่รายการที่แปดพี่รายการที่รายการที่ สิบเอ็ดพี่นะรายการที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับจะเป็นรายการที่ลุ้นนะฮะลุ้นเนื้อโบราณลุ้นผิวลุ้งลุ้นลมดำลุ้นผิวไฟนะครับนะองค์นี้เปิดแค่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับแต่ผมขออนุญาตแกะโชว์เพื่อเป็นตัวอย่างเหรียญหนึ่งนะครับนะพี่น้องได้มาปิดกันตอนนี้จากมีมายี่สิบองค์ตอนนี้เหลือแค่เพียงห้าหกองค์แล้วนะครับพี่นะ เหลือห้าหกองค์แล้วนะครับนะ ไวมากพี่วันนี้มีคนมาปิดกันไวมากพี่นะของแท้พี่นะ บูชากันได้สบายใจพี่นะฮะ ขึ้นคอได้สบายใจนะครับการันตีแท้ตลอดชีพครับเดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะครับ อ่า แกะให้ดูกันสดๆเลยนะครับพี่ๆนะฮะ อ่าแกะให้ดูกันสดๆเลยครับ อ่านี่ฮะ นี่นะครับพี่ๆนะ นี่โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังพี่ นี่นะครับ โอ้ นี่ครับพี่ ปู่ได้ลงยาด้วยพี่นะ ได้งานลงยาด้วยนะพี่นะ แสดงว่ารายการนี้ต้องตอกพิเศษแน่เลยพี่นะผมขอดูก่อนนะพี่ โอ้โหใครปิดได้ปิด เนื้อทองแดงโบราณพี่ นะ ถ้าพี่ปิดได้รีบปิดนะครับปิดได้ปิดมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปลุ้นนะครับองค์นี้แกะให้ดูแล้ว นะพี่นะ นั่นไงต่อพิเศษด้วยพี่เพราะปกติเพราะปกตินะพี่นะเพราะปกติจะไม่มีคำว่าต่อพิเศษแต่โหได้คนเบอร์หนึ่งเก้าด้วยพี่ นะใครปิดมาปิดได้เลยนะ นะครับ อ่า นี่พี่นะสวยเลยครับ นี่ครับอันนี้คือที่ผมแกะมาให้พี่เลยนะ ใครโทรมาก่อนถ้าปิดปิดได้ปิดได้พี่รายการพิเศษนะรายรายการพิเศษนี่คือถ้าลงยานี่คือพิเศษนะพี่นะปกติจะเป็นงานเพียวนะเหมือนเหมือน อี พี เมื่อเช้านะครับพี่นะ เดี๋ยวเปิดโชว์กันครับ อย่าลืมนะพี่นะแค่สามร้อยบาทเองพี่โอ้โห สามร้อยบาทเองพี่นะรวมจะส่งนะครับเหลือแค่ห้ารุ่นแล้วนะพี่ นะเดี๋ยวรายการต่อไปครับรายการต่อไปเป็นรุ่นเจ้าสัวพี่ นะฮะเจ้าสัวจะเหลือแค่ประมาณสี่ห้าเนื้อพี่นะฮะเดี๋ยวผมดูรายการให้นะฮะ เจ้าสัวนะครับเดี๋ยวผมผมเหลือรายการไม่มากพี่เหลือรายการไม่มากนะครับเหลือ นี่พี่ เหลือนวะพี่กล่องกำมะหยี่นวะผมเหลือสามองค์นะพี่ นวะเหลือสามองค์นะพี่องค์ละเก้าร้อยบาทนะครับเหลือสามองค์นี่นะพี่นะ นี่นะครับราคาจองนวะอยู่ที่เจ็ดเก้าเก้านะพี่ผมบวกร้อยหนึ่งค่าจะส่งด้วยและค่าอ่าค่าอ่าจองด้วยนะพี่นะอ่าเหมือนเหมือนผมได้กำไรแค่สี่สิบห้าสิบบาทพี่แต่พี่ได้พระแท้เลยอะนะฮะนี่นะครับพี่นะ จองเก้าเก้าผมขายแค่เก้าร้อยพี่นะครับ ผมขายเก้าร้อยรวมส่งพี่นะนวะผมเหลือนวะผมเหลือสามกล่องนะครับนวะจะเป็นกำมะหยี่นะพี่นะรุ่นเจ้าสัวนะถามรุ่นเจ้าสัวเป็นไงนี่รุ่นเจ้าสัวเป็นงี้ประมาณนี้พี่ นี่ฮะ รุ่นเจ้าสัว <coughs> นี่ครับพี่ นี่ครับ รุ่นเจ้าสัวประมาณนี้พี่นะฮะจะมีโค้ดนี่ฮะเป็นงานหล่อนะครับ เนี่ยมีต่อโค้ดเรียบร้อยอันนี้คือเหล็กน้ำพีนะครับนอพอนี่ครับเหล็กน้ำพีเดี๋ยวผมจะไล่ราคาให้นะพี่นะครับ นี่ครับ นวะผมไม่ได้แกะนะครับนวะนวะอยู่กล่องกำมะหยี่นะพี่นะนวะองค์ละเก้าร้อยผมไม่ได้แกะนะครับนะอยู่กล่องกำมะหยี่ครับเหลือแค่สามองค์ครับนวะนะ ต่อไปเป็นรายการมหาชนวนแช่น้ำมันพี่เดี๋ยวผมดูก่อนว่ากล่องไหน นะฮะเป็นมหาชนวนแช่น้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมเช็คกันนะครับ มหาชนวนแช่น้ำมัน มหาชนวนแช่น้ำมันก็หมดนะพี่นะ น่าจะหมดนะครับ มหาชนวนแช่น้ำมันหมดนะครับต่อไปชุบทองโบราณพี่นี่คือชุบทองโบราณนะครับ ชุบทองโบราณเหลือสี่องค์นะครับนะชุบทองโบราณเหลือสี่องค์นะครับ นี่ครับ ชุบทองโบราณจะอยู่ที่สี่เก้าเก้าพี่นะเปิดอยู่ที่หกร้อยนะครับชุบทองโบราณเหลือสี่ห้าองค์พี่นะครับ นี่ครับปิดก่อนได้ก่อนนะพี่นะปิดก่อนได้ก่อนนะครับ นะเหลือแค่สี่ห้าองค์นะครับนะหมดแล้วนะต่อไปรายการต่อไปพี่รายการต่อไป เป็นตะปูสังขวานอนพี่ นี่ฮะตะปูสังขวานอนเป็นประมาณนี้ครับ นี่อาสายคลาสสิกครับนาเนื้อตะปูสังขวานอนพี่นะครับ <coughs> อยู่ที่องค์ละหกร้อยบาทนะครับรุ่นเจ้าสัวนะพี่นะ องค์ละหกร้อยบาทนะครับรวมจะส่งนะครับ สวยพี่นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ มีโค้ดมีชัดเจนพี่นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะปูสังขวานอนนะครับ นี่ครับอยู่ที่องค์ละหกร้อยนะครับพี่นะเหลือแค่ สี่ห้าองค์ครับเหลือแค่สี่ห้าองค์ นะครับต่อไปครับเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ เนื้อเหล็กน้ำพีอยู่ที่ เนื้อเหล็กน้ำพีอยู่ที่เก้าร้อยบาทครับ นี่ฮะ เนื้อเหล็กน้ำพีนะพี่นะอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับ นี่ฮะ อยู่ในซีนเดิมนะพี่นะพี่ไปดูเลขเอาเองนะครับนะเก้าร้อยบาทนะครับพี่นะ ของแท้นะครับนะของแท้นะพี่นะครับรายการที่แปดครับรายการที่แปดอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่ครับ นะรายการที่แปด รายการที่แปดนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมเช็คแป๊บนะครับว่าหมดหรือยังนะ รายการที่แปดนะครับ นะรายการที่แปดเหลือแค่สององค์พี่นะครับรายการที่แปดเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะพี่นะครับองค์ละสี่ร้อยบาทนะพี่เหลือสององค์แล้วนะ นะรายการที่แปดเหลือสององค์นะครับนะพี่นะ ต่อมานะครับต่อมาเป็นรุ่นนี้พี่รุ่นละหกร้อยบาทครับเป็นรุ่นหน้าปกนะครับนะครับเป็นรุ่นหน้าปกนะครับพี่นะที่ผมแกะให้พี่น้องกันอยู่นะครับนี่ครับ หน้าปกนะพี่เหลือหน้าปกนะครับ หน้าปกตอนนี้เหลือยี่สิบกว่ารุ่นนะครับแต่พี่น้องบอกว่าหามาใหม่ครับพี่หามาใหม่ครับพี่ผมกำลังหาอยู่ที่นี่แต่ตอนนี้ราคาแรงมากพี่นะเดี๋ยวผมรอดูว่าผมจะได้มาแบ่งพี่น้องไหมพอมีมุมไหมถ้ามีมุมผมเอามาแบ่งให้เรื่อยๆนะพี่นะครับ เพราะพี่น้องน่าจะได้รับพักกันพรุ่งนี้หรือปรืนนี้ครับบอกเลยรับรองความสวยแล้วพี่จะกลับมาลุ้นอีกรอบนะ บอกเลยโอ้ลุ้นตั้งหกร้อยนะพี่นะครับแล้วพี่จะกลับมาลุ้นอีกรอบหนึ่งลุ้นตั้งแต่เนื้อเงินนะพี่นะ นี่ครับ ลุ้นตั้งแต่เนี่ยฮะรายการที่หนึ่งถึงรายการที่เก้าสิบห้าพี่ตั้งแต่เนื้อเงินหน้าทองคำมาพี่ตั้งแต่เนื้อเงินหน้าทองคำนะครับนะ มีทุกเนื้อพี่ชนวนอัลปาก้าชุบเงินชุบทอง สองเค สองสัตว์นวะนะฮะและไทเทนะครับชนวนนะทองทิพย์ซาตินอัลปาก้าซาตินล็อกเก็ตไม้มงคลตะกั่วนะครับทองแดงโบราณทองแดงชุบเงินชุบทองเยอะมากพี่นะครับลุ้นไงคุ้มๆพี่หกร้อยบาทพี่ได้เนื้อเงินไปก็หลายหลักพันหลักหมื่นนะครับ แล้วนะฮะแล้วก็มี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 ถ้าใครดวงดีนะพี่นะสามารถเอาไปลุ้นอ่าได้เนื้อทองคำพิมพ์เล็กอีกนะพี่นะฮะได้เนื้อทองคำอีกนะครับนะเมื่ออ่าผมเห็นเขาแจ้งมาอยู่นะพี่นะครับ เดี๋ยวผมกำลังดูอยู่นะครับว่านี่ฮะ นะฮะดูรายละเอียดนะพี่ สามารถมีใครมีตั๋วสามารถไปลุ้นรางวัลได้อีกนะครับ นะผมเปิดได้รายการนึงพี่นะพี่ไปดูใน อี พี ย้อนไปนะครับนี่ฮะ ถ้าพี่มีได้ใบในนี้ในรายการลุ้นนะพี่สามารถเอาไปลุ้นนี่อีกนะฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมแคปไปดูครับ นี่นะครับ นี่ครับพี่ นี่ฮะเหรียญนาคปกมหารวยท่านใดในรายการเจ็ดเก้ามีการและเลขวัตถุมงคลนะฮะทายสามตัวสลากกินแบ่งวันที่หนึ่งครับ ถ้าเลขตรงกับกระดาษที่ได้อยู่ในกล่องนะพี่สามารถติดต่อนะรับแลกเงินแลกรางวัลได้นะครับเป็นเหรียญทองคำพิมพ์เล็กนะครับนะเป็นเป็นได้เนื้อทองคำพิมพ์เล็กนะครับ นี่ฮะ ได้รับเนื้อทองคำพิมพ์เล็กรุ่นนาคปกนะครับบอกเลยโอ้โหท่วมๆพี่นะฮะบอกเลยท่วมๆมาฐานเดียวนะครับนะท่วมๆนะฮะ เดี๋ยวเรามีรายการจากวัดมาฝากนิดนึงนะพี่นะรายการจากวัดมาฝากนิดนึงครับนะ ผมไปจองหน้าวัดครับนี้ไม่ได้เปิดจองทางออนไลน์นะครับ นี่ครับเป็นรุ่น เศรษฐีโชคพันล้านครับเป็นสาริกานะครับนะผมจองจากวัดมาราคาค่อนข้างที่จะดุนิดนึงนะครับเปิดจองแค่หน้าวัดนะสร้างไม่ไม่เยอะมากนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เป็นสาริการุ่นแรกครับนะของวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ เป็นสาริการุ่นแรกนะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงพี่นะโอนทองแดงนะครับอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ นะฮะ นี่ฮะให้พี่ดูนะครับ นี่พี่คมคมนะครับคมคมครับ นะเลขโค้ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์พี่องค์นี้ห้าร้อยนะครับผมได้มาแค่อย่างองค์ครับเพราะเขาสร้างไม่เยอะพี่แล้วก็โอ้โหคนคนต่อคิวค่อนข้างที่เยอะมากพี่นะคนรอคิวค่อนข้างเยอะมากครับนี่ฮะเดี๋ยวพี่ดูนะครับองค์นี้ห้าร้อยนะพี่เนื้อทองแดงนะครับนะ นะครับส่วนทองทิพย์พี่ นะส่วนทองทิพย์นะครับทองทิพย์เอาไปองค์นี้นะพี่เอาไปครับหนึ่งพันบาทนะครับ หนึ่งพันบาทนะครับ นี่ฮะ ละอ่ารายการอยู่นี้เปิดจองแค่หน้าวัดนะพี่นะจัดสร้างน้อยนะครับนะจัดสร้างน้อยนะครับ นะสาริกาครับพกพาติดตัวติดกระเป๋าครับเรื่องโชคลาภมากมายเงินทองนะครับ จัดไปพี่นะครับ ทองแดงห้าร้อยครับทองทิพย์หนึ่งพันบาทนะครับ มีมาแค่อย่างละองค์นะพี่นะหาหาผมไม่ได้เอาไม้ง่ายพี่นะ <laughs> มีแค่อย่างละองค์นะพี่นะการันตีแท้นะครับ แท้เลยครับนะฮะ แล้วก็รายการจากวัดมีนิดนึงพี่นะครับนะอันนี้เป็นกำไรนะครับ นะเป็นกำไรหน้าตู้นะครับ อันนี้ห้าร้อยบาทเลยพี่นะเป็นกำไรนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ นะฮะ ต่อมามีเบี้ยแก้ครับตอนนี้เบี้ยแก้เลยสององค์สุดท้ายนะพี่นะครับเบี้ยแก้สององค์สุดท้ายครับตรงนี้จะมีรอยเขียนว่ารวยล้านล้านนะครับนะของแท้จะมีคำว่ารวยล้านล้านนะฮะนะรุ่นนี้นะพี่นะจะมีขีบไว้สามารถห้อยคอได้นะครับขีบเงินนะขีบขีบหน้าครับตอนนี้ครับขีบทองขายเรียบร้อยครับมีคนปิดไปแล้วนะองค์นี้องค์ละห้าร้อยนะครับเบี้ยแก้นะครับต่อมาก็เป็นกระเป๋าครับ นะเป็นกระเป๋าพี่น้องสามารถซื้อให้ญาติผู้ใหญ่พี่น้องญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ นะพี่น้องญาติผู้ใหญ่ก็ได้ครับนะเป็นกระเป๋าของหลวงปู่ครับ นะนะใส่เงินใส่ทองพี่นะครับเป็นกระเป๋าหลวงปู่สีน้ำตาลที่สวยอย่างนี้พี่นะครับมีใบสุดเดียวครับใบสุดท้ายแล้วพี่นะใบสุดท้ายนะครับนะใบละห้าร้อยบาทนะครับจะส่งฟรีนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ครับติดหลังรถนะพี่นะสติกเกอร์ติดหลังรถนะครับนะติดหลังรถสวยๆครับผมก็ติดนะพี่นะ นี่ฮะ ติดหลังรถนะครับพี่ๆนะครับเอาไปพี่นะองค์ใบละสามร้อยบาทนะฮะสามร้อยบาทจะส่งฟรีนะพี่นะมาสติกเกอร์นะครับเอาไว้บูชาติดหน้ารถติดอ่าห้องพักนะฮะติดรถติดมอเตอร์ไซค์ติดรถยนต์นะครับนะ บอกเลยว่าเจ๋งเลยนะ นะวันนี้ก็มีประมาณแค่นี้พี่มาอัปเดตรายการที่เหลือให้พี่น้องได้รับทราบกันนะครับที่นะ อ่าเดี๋ยวก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ติดตามด้วยนะพี่นะครับเดี๋ยวตอนเย็นมากันต่อนะครับ อี พี ต่อไปนะครับขอบคุณมากๆครับ